สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับนะครับสู่ Banks Recommend นั่นเองนะครับผม อี พี นี้นะครับผมก็ special มากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็คือจะเดินทางไปภูเก็ต คือวิวปังมาก top ไฟว์ หรือ top ทรี เลยนะครับผม ท้องฟ้าจะเป็นแบบสีโอรส สีส้มอมชมพูนะครับ มองออกไปแล้วก็เห็นท้องทะเลนะครับ ที่ตัวหาดกะตะสวยมากๆ คือเป็นที่หนึ่งที่แบบพักผ่อนผ่อนคลายได้ออกกำลังได้กินอาหารคลีน วิวก็ดีสระว่ายน้ำก็สวยนะฮะ Highly recommend เลยครับ เป็นการไปภูเก็ตในช่วงที่แบบโควิดด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีมาตรการในการที่จะอนุญาตให้เดินทางได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องมีเอกสารในการที่จะเตรียมพร้อมก่อนเดินทางต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าจริงๆตอนแรกอ่ะคือผมอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะอัด YouTube วันแรกๆเนี่ยก็คือเหมือนกับถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปผ่านมือถือไปนะเพิ่งมาตัดสินใจประมาณ สองสาม วันสุดท้ายว่าเฮ้ยอัด YouTube ดีกว่านะฮะเพื่อเป็นความทรงจำดีๆนะครับเพราะว่าเราก็ไปหลากหลายที่มากๆเลยนะครับในทริปนี้นะฮะสำหรับใครที่เพิ่งคลิกกันเข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าแบงก์ก็จะมีคลิปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับหรือว่าเป็นการรีวิวพวกภาพยนตร์ซีรีส์เพลงนะครับหรือว่าตัวการ์ตูนอนิเมะ figure ต่างๆ รอดูกันได้นะครับสำหรับมาตรการนะฮะในการที่จะเดินทางมาที่ภูเก็ตคือเอกสารในการเตรียมพร้อมนะครับอย่างแรกเลยก็คือต้องมีผลตรวจโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ ที เค นะครับ Antigen Test หรือว่าเป็นแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับอย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทาง อย่างที่สองนะครับก็คือต้องมีผลยืนยันการฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับถ้าเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มเนี่ยก็คือต้องมี สอง เข็มนะครับส่วน แอสตราเนี่ยก็คือเข็มเดียวก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือต้องดูมาตรการในแต่ละจังหวัดอีกทีนึงแล้วก็อย่างที่ สาม อันนี้สำคัญมากๆนะครับก็คือการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของเขานะครับ go phuket dot com นั่นเองคลิกเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีให้สแกนข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็มีให้กรอกอันเนี้ยต้องมีเลยนะทุกคนก็คือเรื่องของ flight บินเรื่องของที่พักนะครับแล้วที่พักเนี่ยต้องอยู่จนวันสุดท้ายด้วยนะครับแต่ว่าต้องยืนยันนะว่าพักจริงๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการสแกนข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลตรวจโควิด การได้รับวัคซีนนะครับก็ค่อนข้างง่ายนะทุกคนแล้วก็มีถ่ายรูปด้วยหนึ่งอะไรอย่างนี้ทำห้านาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราไปที่สนามบินเนี่ยตัวสายการบินเขาก็จะเช็คก่อนที่จะบินนะครับแล้วพอเรามาถึงที่ภูเก็ตแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวสนามบินภูเก็ตแบบ fully นั่นเองนะครับวันแรกก็ต้องบอกเลยว่าผมไปพักนะครับที่ เค เอ Villa กับเพื่อนๆก็จะอยู่แถวแถวหาดในหานะครับที่ราวัย นี่ก็คือบ้านพักนะครับผมที่บอกว่าพวกเราเนี่ยมาอยู่กันนะฮะแล้วก็จะมีพูลส่วนตัวด้วยแล้วก็มีห้องอยู่ประมาณ สี่ห้า ห้องนะฮะนี่ ซึ่งตัวหาดในหาดนะทุกคนคือแบบบรรยากาศ sunset คือสวยมากนะครับ แล้วก็เดินไปท้องฟ้าจะเป็นแบบสีโอรส สีส้มอมชมพูนะครับ แล้วก็เพื่อนผมเนี่ยเขาก็จะตีวอลเลย์บอล ก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยไปดูเขานั่งตีวอลเลย์บอลกับคนอื่นๆด้วยนะครับ ก็ได้รูปปังๆที่ชายหาดในหาดเนี่ยแบบเยอะมากๆทุกคน วันที่ สอง ของเรานะครับ เราก็ไปพักกันที่กาตาร็อกส์นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งในโรงแรมแบบ luxury ที่ผมเนี่ยอยากไปมากๆนะครับ แล้วก็ได้ไปกับเพื่อนๆ ก็คือจองเป็นเหมือนกับว่า three bedrooms เลยนะครับ ก็คือห้องเนี่ยเป็น loft มี สอง ชั้น แล้วก็โอ้โหทุกคนคือวิวปังมาก วิวที่กาตาร็อกส์คือแบบ top ไฟว์ หรือ top ทรี เลยนะครับผมสำหรับผมนะที่มาภูเก็ตเนี่ยก็คือแบบชอบมากๆเลย บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็แบบสระว่ายน้ำก็คือเป็นวิว infinity pool มองออกไปแล้วแบบเห็นท้องทะเลนะครับที่ตัวหาดกะตะสวยมากๆ ที่กะตะร็อกเนี่ยเราก็ชิลกันทั้งหมด หนึ่ง วันด้วยกันนะครับ มีคอนเทนต์เยอะมากๆเลยทั้งตัวห้องโรงแรม แล้วก็ว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำของเขาซึ่งสวยมากๆนะครับ คือแบงก์กับเพื่อนๆนะครับลงไปที่โขดหินกะตะนะครับ แล้วก็แบบได้ดูคลื่นเหมือนกับว่าตัวเองเป็น Little Mermaid นะ <laughs> ที่กะตะร็อกเป็นโรงแรมที่ผม highly recommend มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ Day ทรี ของเรานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ ก็ไปเกาะเฮนะฮะ ไป Banana Beach นะครับ ก็ไปกับ Love อนามันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ Love อนามันด้วยนะฮะ เราก็ได้นั่งเรือออกไปเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ นั่งไปแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเอง อันแรกเนี่ยก็ไปดำน้ำกันก่อนที่เกาะไม้ท่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปพักกันที่เกาะเฮนะครับ ก็อยู่ชิลแบบโอ้บรรยากาศดีมากทุกคนแบบเสียดายไม่ได้ใช้กล้องถ่ายถ่ายแต่ในมือถือ ช่วงนี้ถ้าใครแบบมาภูเก็ตนะผม highly recommend ไม่ต้องไปไกลๆนะครับ ไปที่เกาะเฮหรือ Banana Beach เนี่ยก็ได้รูปสวยๆเยอะแล้วนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายวันที่ สาม นะครับ ด้วยที่นี่เลยที่ที่ผมเคยไปมากับเพื่อนๆ The Face นะครับนั่นก็คือที่ Cash Beach Club หาดบางเทานั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบเห็น sunset ดีมากๆ คือผมมีคอนเทนต์เดินริมทะเลนะ แล้วก็เปิดเพลงแล้วก็แบบท้องฟ้าคือเป็นสีชมพูเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าแม้ว่าจะเป็นช่วงการระบาดของโควิดนะครับ แต่ว่าที่ภูเก็ตเนี่ยเขาก็มีเรื่อง sandbox แล้วก็มาตรการระมัดระวังหลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่บ้าง แล้วก็มีคนไทยบินมาบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วย ใส่แมสล้างมือตลอดทุกที่ที่ไปนะครับ แล้วก็พนักงานทุก ๆ ร้านอาหารหรือว่าทุก ๆ โรงแรมเนี่ยเขาก็จะใส่แมสแล้วก็มีมาตรการในการเช็ดทำความสะอาดตลอดนะฮะ วันที่ สี่ นะครับผม Day สี่ ของเราเราก็ได้เดินทางไปที่ Stay Well Being Resort นั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะมียิม Stay Fit นะครับ แล้วก็มีเลอสปา ก็เป็นสปาที่สามารถนวดอโรมาก็ได้นะครับ หรือว่าแช่ออนเซ็นก็ได้นะครับ รวมถึงเขายังมี Stay Green เป็นร้านอาหารที่แบบขายอาหารคลีนนะครับผมคืออร่อยมากๆ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวทุกคนตามไปดูกันเลยครับ สวยมากทุกคน เดี๋ยวเรานะฮะจะไปเล่นยิมนะครับ แล้วก็จะไปออนเซ็นกันที่ยิมชั้น สอง นะครับ ที่นี่มีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันนะครับ ของ Stay Well Being นะฮะแล้วก็สามารถเล่นฟิตเนสอะไรก็ได้นะฮะ ถ้าใครแบบเพิ่งกลับมาจาก Sandbox เนี่ยก็สามารถที่จะมาอยู่ที่นี่นะฮะ แล้วก็ enjoy the gym ได้เลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็น Stay Green Cafe นะฮะ เมนูของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารคลีนนะครับ จะมีกิโลแคลอรี่ มี fat มีโปรตีน มี carb บอกแต่ละอันด้วยนี่สั่งมาเป็น Berry Bowls นะฮะ แล้วก็มีตัว Signature Drink ของเขา อืม อืมคือกินหลังจากที่ออกกำลังเสร็จคือดีมาก ใครสนใจแวะมาที่นี่ได้นะครับ คือเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบพักผ่อนผ่อนคลายได้ออกกำลังได้กินอาหารคลีน วิวก็ดีสระว่ายน้ำก็สวยนะฮะ Highly recommend เลยครับ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับผมที่ Stay Well Being นั่นเองบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลงออนเซ็นกันครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่ตัว Stay Well Being เสร็จแล้วนะครับผมก็มาพักที่โรงแรมสุดท้ายก่อนที่จะกลับกันนะครับนั่นก็คือ Wyndham Grand Phuket นั่นเองนะครับซึ่งที่นี่ก็ได้เป็นห้องพูลวิลล่าวิวสวยมากๆเดี๋ยวเป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับจะเห็นวิวเนี่ยเป็นแบบสวยมากๆเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นหาดกะรนนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับหาดกำมะลาความสวยของห้องนี้นะฮะคือเป็นพูลวิลล่าที่แบบราคาคือแบบ affordable มากๆแล้วก็ดูตัวแบบสระว่ายน้ำชิดๆเห็นวิวทะเล นี่ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับผมก็คือมีอ่างอาบน้ำด้วยใส่ดอกไม้มาให้แล้วหนึ่งดูสิเห็นปะก็เดี๋ยวไปแช่กันคืนนี้นะฮะแล้วก็ถ้าแช่น้ำเราเรียกมองออกไปก็จะเห็นวิวแบบนี้ ก็สวยส่วนวิวด้านนอกเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเห็นทะเลนะครับผมแล้วก็มีภูเขาด้วยนะฮะแล้วก็มีโขดหินเล็กน้อยถ้าใครสนใจก็แวะมากันได้นะครับ Wyndham Grand Phuket นั่นเอง เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลงแช่น้ำนะครับแล้วก็ว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำส่วนตัวพูลวิลล่าของเขานะครับก็ต้องบอกว่าวิวดีมากๆเลยทุกคนก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันนะครับก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่แบบ highly recommend มากๆเลยฮะ ตอนนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารเย็นนะฮะเป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับที่ภูเก็ตกันจะไปที่กาตาร็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับจะไปดู sunset กันช่วงนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นช่วงมรสุมนะฮะแต่ว่าอากาศวันนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะฮะก็หวังว่าเราจะได้ดู sunset กันนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่กาตาร็อกส์แล้วนะครับแล้วก็เป็นนี่เลยดินเนอร์นะฮะกับ sunset วิวที่หาดกะตะคือสวยมากทุกคน Infinity Pool ของเขานะครับพร้อมกันกับวิวทะเลที่ภูเก็ตเป็นทะเลอันดามันนะฮะแล้วก็เห็น sunset แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันนะครับว่ามื้อพิเศษมื้อนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
สดมาก สดมาก
Stop, stop, stop. Stop, stop, stop.
หลังจากที่เราเนี่ยดู sunset เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มารับประทานอาหารกันนะครับก็จะมีตัวนี่เลย lobster นะฮะแล้วก็มีตัวซุป lobster นะครับแล้วก็มีมักกะโรนีเห็ดทรัฟเฟิลด้วยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่ดีสำหรับ five days in Phuket ของผมนะฮะในช่วงการเที่ยวที่แบบ หนึ่ง มรสุม สอง โควิดนะฮะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่ประทับใจมากๆที่มาร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับผม floating breakfast นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านอาหารร้าน Tan Terrace นั่นเองร้านนี้เนี่ยคือเขาจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินแบบปังมากๆนะครับส่วนโซนด้านในตรงนี้เนี่ยเป็นโซนเพิ่งเปิดใหม่นะครับก็จะเป็นโซนสีขาวแล้วก็ตกแต่งสวยมากๆทุกคนวัสดุที่เขาใช้ในการตกแต่งก็คือดูเป็นความแบบโบฮีเมียน boutique boutique หน่อยแล้วด้านนอกนะฮะมีการแต่งแบบชนเผ่าชนเผ่านะฮะถ้าใครสนใจนะครับแวะกันมาได้เลยนะครับถือว่าเป็นร้านอาหารร้านนั่งชิลใหม่ริมทะเลนะครับร้าน Tan Terrace นั่นเองขึ้น IG ได้เลยนี่มาตามกันได้นะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีตัวพิซซ่านะครับสปาเกตตี้ซีฟู้ดนะครับน่าทานมากนะฮะแล้วก็มีชีสมอสซาเรลล่าด้วยนะครับ ชิมกันดีกว่า
Stop, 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 stop,
พิซซ่าตัวนี้นะฮะ Banks recommend
stop, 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 stop.
Dessert ของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวช็อกโกแลตลาวานั่นเอง
Stop, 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 stop.
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ทริปนะฮะที่ผมเนี่ยประทับใจมาก ๆ ที่ภูเก็ตนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะมาเที่ยวเหมือนผมเนี่ยหนึ่งดูพยากรณ์อากาศให้ดีๆนะครับผมว่าฝนจะไม่ตกนะฮะหรือถ้าเกิดรอได้นะครับรอเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดอะไรมากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมรสุมก็จะเริ่มน้อยลงนะครับสองนะครับผมเอกสารในการเตรียมเรื่องของโควิดนี่ก็คือต้องเตรียมให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลการฉีดวัคซีนนะครับหรือว่าเรื่องของผลการตรวจแล้วก็ต้องลงทะเบียนด้วยนะฮะแล้วก็เตรียมเอกสารที่พักหรือว่าตั๋วเครื่องบินให้เรียบร้อยนะครับคือตรวจเนี่ยแป๊บเดียวแต่ว่าขอให้เอกสารครบแค่นั้นพอนะครับแล้วก็ สาม อันนี้สำคัญที่สุดนะครับก็คือวางแผนในการเที่ยวให้ดีนะครับผมแล้วก็ดูโรงแรมนะครับเลือกมาเลยนะครับจากบ้านว่าจะอยู่โรงแรมไหนวันไหนบ้างนะครับเพื่อทริปเนี่ยจะได้ค่อนข้าง smooth ที่โรงแรมที่ผมอยู่ทุกโรงแรมเนี่ยก็ผ่านระบบ เอส เอช เอ นะครับก็คือคนที่บินมาจากต่างประเทศแล้วก็มาอยู่ภูเก็ต sandbox เนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้เช่นเดียวกันแปลว่าแขกทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างจะ safe แล้ว แล้วก็พนักงานก็ได้รับการฉีดวัคซีนหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลือกโรงแรมที่มันดีที่สุดดีกว่านะครับสุดท้ายเราก็จะได้เที่ยวแบบ happy แบบนี้นั่นเองนะครับก็ถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติมนะครับก็ดูได้ใน Instagram ของผมนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Banks Recommend อี พี หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่นะครับเราก็จะกลับบ้านแล้วขากลับง่ายมากๆก็คือไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าเข้ากรุงเทพซึ่งเป็นพื้นที่สีแดง <laughs> ถูกปะคือเข้าไปพื้นที่ที่มันแบบว่าคนติดเชื้อเยอะกว่านะครับขามาบินนกแอร์ขากลับบินไทยไลออนแอร์นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับทริปภูเก็ตนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย